วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวณแปลงสาธิตการเกษตร โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ในการนี้ทรงติดตามการดำเนินงานหลังการดำนาของหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วย ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีได้ปลูกข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ดด้วยวิธีหว่านน้ำตมและดูแลรักษาแปลงนาสาธิตการเกษตรแบบผสมผสานตามมาตรฐานเพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพและปลอดภัยทั้งแปดแปลงและได้ปลูกปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสดบำรุงดินด้วยเครื่องพ่นหว่านและการหว่านมือซึ่งเป็นการเริ่มต้นการเพาะปลูกตามความเชื่อว่าพืชผลจะเจริญงอกงามรวมทั้งสำรวจแมลงศัตรูข้าวพบเพียงเล็กน้อยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายในเดือนตุลาคมเกิดฝนตกหนักทำให้มีน้ำท่วมบริเวณแปลงนาสาธิตผลผลิตได้รับความเสียหายเล็กน้อย ด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กิโลกรัมได้กระจายพันธุ์ข้าวแก่ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนหมู่ที่เจ็ดบ้านวังต้นอำเภอเมืองนครนายกพื้นที่ปลูก แปดสิบสี่ ไร่โดยจะเก็บเกี่ยวในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้คาดว่าได้ผลผลิต หกหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ กิโลกรัมวางแผนจัดการผลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็น สาม ส่วน คือมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้สมาชิก สิบ รายและสมาชิกเครือข่าย ยี่สิบสอง ราย ไร่ละ สิบห้า กิโลกรัม รวม เก้าพันหกร้อย กิโลกรัม รวมทั้งเพิ่มมูลค่าจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ให้เกษตรกร ห้าหมื่นห้าพันแปดสิบ กิโลกรัม ราคากิโลกรัมละ สิบสอง บาท ทั้งนี้กรมชลประทานได้บริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งจัดสรรให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนเพื่อการอุปโภคบริโภคการเกษตรการรักษาระบบนิเวศและการสำรองน้ำโดยมีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการใช้น้ำทุกกิจกรรม ส่วนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ทำกิจกรรมต่างๆเช่นปลูกผักปลอดภัยในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีระยะที่สองทำนาอินทรีย์ปลูกข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่งอบรมปลูกกระชายขาวในถุงเพาะชำและเพาะเห็ดนางฟ้ารวมทั้งจัดทำโครงการสวนผลไม้ภาคใต้ตามพระราชดำริได้รับคำแนะนำจากศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดจันทบุรีตัดแต่งทรงพุ่มและใส่ปุ๋ยบำรุงอย่างถูกวิธีทำให้การติดดอกออกผลมีประสิทธิภาพ ปัจจุบันเก็บเกี่ยวผลผลิตไปจำหน่ายพร้อมโครงการรถพุ่มพวงพันธุ์ดีในราคาต่ำกว่าท้องตลาดเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า โอกาสนี้ทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ดซึ่งเป็นข้าวพื้นนุ่มและเป็นข้าวพันธุ์ไม่ไวต่อแสงอายุเก็บเกี่ยว หนึ่งร้อยสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม วันมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรให้ผลผลิตเฉลี่ย เจ็ดร้อยสามสิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่มีศักยภาพให้ผลผลิตสูงถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่เหมาะปลูกในภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างโดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและนักเรียนนายร้อยเกี่ยวข้าวในแปลงสาธิตการเกษตรซึ่งการเก็บเกี่ยวผลผลิตในวันนี้รวมพื้นที่ แปดจุดศูนย์ห้า ไร่ ได้ผลผลิตประมาณ ห้าพัน กิโลกรัม นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินยังได้มาส่งเสริมการใช้ปุ๋ยพืชสดสโนแอฟริกัน ปรับปรุงดินในนาข้าว โดยเฉพาะพื้นที่ดินเค็มภาคอีสาน เนื่องจากเติบโตได้ดี ช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ทำให้ดินร่วนซุย การไถเตรียมดินง่ายขึ้น และกรมประมงได้ปรับปรุงพื้นที่ทางทิศใต้แปลงนาที่ แปด เป็นบ่อเลี้ยงปลาตะเพียนขาว ซึ่งเลี้ยงง่าย โตเร็วไม่ทำลายต้นข้าว โดยทำปุ๋ยคอกหมักจากเศษฟางข้าว สลับวางกับมูลสัตว์และกากน้ำตาลเป็นอาหารธรรมชาติ ลดต้นทุน นำความรู้ไปขยายผลสู่เกษตรกรเพื่อสร้างอาชีพ และแปรรูปเป็นปลาส้ม ซึ่งเป็นการถนอมอาหารและเพิ่มมูลค่า รวมทั้งกรมวิชาการเกษตรได้ศึกษาฟ้าทลายโจรพันธุ์ใหม่สู้โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสมุนไพรในบัญชียาหลักแห่งชาติ พันธุ์พิจิตร สี่ขีดสี่ และพันธุ์พิษณุโลก ห้าขีดสี่ ที่ให้ผลผลิตสูง มีแอนโดรกาโฟไลต์บรรเทาอาการเจ็บคอและโรคหวัดสูงกว่าพันธุ์พื้นเมืองทั่วไป โดยจะปลูกตามคันนาแปลงสาธิตการเกษตร และมีแผนการปลูกถั่วลิสงพันธุ์ขอนแก่น หก เป็นพืชบำรุงดินหลังนาซึ่งให้ผลผลิตสูง ขนาดเมล็ดโต ต้านทานโรค และช่วยเพิ่มธาตุในดิน เป็นการลดต้นทุนปุ๋ยเคมีลง สามร้อย บาทต่อไร่ ในการนี้ทอดพระเนตรการสาธิตการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน ในการหว่านพืชบำรุงดินหลังนาปอเทืองในแปลงที่ สาม ซึ่งทำให้สะดวกรวดเร็วต่อเนื่อง ประหยัดเวลาในการหว่าน ใช้เวลา สองถึงสาม นาทีต่อไร่ ใช้แรงงานคนน้อย มีประสิทธิภาพและความแม่นยำสูง